สวัสดีครับ จบไปแล้วกับงานทดลองตัวนักเตะเดี่ยวๆนะครับ ชื่อว่า Ajdin Hasic นะฮะ ใช้การทดลองกับทีมนิวคาสเซิลในฤดูกาลที่ 6 นะครับ ใน Data October 2022 นะครับ October 2022 นะครับ ก็ผมขี้เกียจ อัปเดตไปเล่น Data ใหม่อย่างApril 2025 นะฮะล่าสุดนะ ล่าสุด April 2025 นะฮะก็ ยังไม่ได้อัปเดตไปเล่นนะครับว่ามีตัวไหนน่าเล่นบ้างนะแต่เท่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2021 23 24 เนี่ย แทบจะไม่มีตัวไหน ขยับปรับเปลี่ยนค่าพลังอะไรมากมายนักนะ ก็มีแค่บางภาคที่มีตัวเด่นๆเข้ามาแล้วก็เด่นจริงๆแค่บางภาคนะอย่างเช่นApril 2021 นั่นคือครบรอบ 20 ปีของ CM01-02 ก็จะมีตัวบั๊กอย่าง ศูนย์หน้าชาว อะไรอ่ะ เดี๋ยวผม <laughs> ก็ลืมชื่อ ทีมอะไรนะ ทีมเดียวกับแม็กซิมซิโกโก้ซึ่งผมอนุมานเอาว่า ทีมอัปเดต Data ใช้ตัวนักเตะแม็กซิมซิโกโก้นั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนเป็นนักเตะอีกตัวหนึ่ง ผมทดลองไปแล้วแหละอยู่ๆผมก็ลืมเฉยเลยนะ เบลารุส U21 ไม่มีเลย เดนาโมมินชื่อว่า ขายไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ขอย้อนไปดูนิดนึงนะ นี่นะขายไปแล้วครับอ้าวไม่ได้ขายปล่อยฟรีไปนะเพราะภาคนี้ 2022 นะ 2022 ค่าพลังปรับเปลี่ยนกลายเป็นนักเตะกระจอกไปแล้วนะ วลาดิสลาฟลอสคินนะครับผม ลอง search หาดู CM01-02 ทดลองใช้นักเตะวลาดิสลาฟลอสคินนะครับผมทดลองไว้อยู่นะครับ เป็นมหาเทพในภาคอัปเดต April 2021 เลยนะต่อมา ที่เด่นๆกลับมาก็จะเป็น April 2022 ถ้าจะไม่ผิดนะหรือ October 2021 นี่แหละไม่แน่ใจนะก็จะมี Endrick เนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะครับ และพอเนี่ย2020 October 2022 ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็จะมีโดดเด่นเข้ามาก็คือลามินยามานแล้วก็ ชูโบพอ นี่นะนักเตะที่ผมทดลองไปแล้วนะตัวนี้จะเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งชาวอินเดียนะครับ เก่งมหาเก่งเลยนะ <laughs> อ่ะ เท้าความไปยืดยาวกลับมาที่ Ajdin Hasic นะเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งจริงๆก็ไม่ได้ดาวรุ่งแล้วในปัจจุบันก็อายุ23 แล้วนะครับอยู่ทีมจากคราโคเวียจากโปแลนด์นะปัจจุบันนะ 2024-2025 นะครับ ยังไม่ติดทีมชาติชุดใหญ่ของบอสเนียนะครับในโลกความจริงนะแต่ในเกมเนี่ยติดไป10 ครั้งแล้วแล้วก็เป็นตัวสำคัญด้วยนะนี่ตัวสำคัญของบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกเวเนียนะครับ โอเค ผมได้มาจากเบซิตักนะฮะก็เป็นทีมในโลกความจริงก่อนที่จะย้ายมาอยู่คราโคเวียของโปแลนด์นะครับ ค่าพลังตามนี้นะมาดูผลงานก่อนผลงานก็ ช่วยเพื่อนๆคว้าอันดับ2นะไม่ได้คว้าแชมป์นะจบด้วยอันดับ2นะครับชนะ26เสมอ7แพ้5นะยิงไป80ประตูเสียไป27ประตูนะครับได้85ประตูได้85แต้มห่างอันดับ1อย่างแมนซิตี้ถึง7แต้มเลยทีเดียวนะไม่ใช่ถึง7แต้ม17แต้มเลยนะใช่ไหม85 90 100ใช่17แต้ม <laughs> ห่างกันเยอะมากนะครับ ผลงานไม่ไหวจริงๆนะ เพื่อนร่วมทีมดีนะครับแต่ว่า Ajdin Hasic เนี่ย เล่นไม่เข้าฟอร์มนะ ส่วนในบอลลีกบอลไม่ใช่บอลถ้วยอื่นนะครับบอลถ้วยอื่นก็ FA ครับก็ตกรอบอะไรไม่รู้นะผ่านไปนะส่วนลีกครับนะฮะ ลีกครับชนะลิเวอร์พูลในนัดชิง 5-1 นะครับ Ajdin Hasic ยิงได้1ประตูด้วยนะแล้วก็เอนดิกยิง1แล้วก็โมริบายิง2นะครับ เอามาดูผลงานส่วนตัวของ Ajdin Hasic นะไปเร็วๆเลยนะคลิปนี้นะ ก็ปัจจุบันในโลกความจริงอายุ23นะแต่ปัจจุบันในเกมนะอายุ26นะผมเล่นไป6ฤดูกาลนะใน Data October 2022 นะครับ ก็ลงไปทั้งหมด62เกม ลงไป62เกมนะยิงน้อยมากยิงแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากยิงไป19ประตูเองนะครับยิงไป19ประตูเองนะโอ้โห เป็น นักเตะเกมรุกที่จับไปยืนหน้าเป้าและเล่นไม่ดีเอามากๆเลยนะยิงไป19ประตูแล้วก็ส่งไป10ครั้งนะ man of the match ไป2เกมนะครับยิงเข้ากรอบ 70% เรตติ้งจบที่ 7.39 นะครับยิงในลีกไป10ประตูในบอลถ้วยไป8ประตูแล้วก็บอลยุโรปไปอีก1ประตูเท่านั้น <laughs> โอ้โหแย่มากเลยนะ ก็ สอบตกอย่างสิ้นเชิงนะ ในที่นี้หมายความว่าสอบตกที่ นักเตะยืนหน้าเป้าแล้วทำผลงานไม่ได้นะครับทำผลงานไม่ได้เนี่ยใช้แผน IOD นะครับแล้วก็ยืนหน้าเป้านะครับ ซึ่งในตำแหน่งตามเกมเนี่ยเป็นตำแหน่ง forward right center หรือว่าเล่นปีกได้เล่นหน้าต่ำเล่นนักเตะเกมลุกตัวเติมตัว ยิงไกลตัวส่งบอลให้ตัวยิงอีกทีนะนี่คือตำแหน่งที่ Ajdin Hasic ถนัดนะ ก็คือตำแหน่งคล้ายๆตำแหน่งลามินยามาเลยนะถ้าใครได้ดูฟุตบอลยูโรลามินยามาจะยืน กองหน้ากึ่งปีกขึ้นไปใกล้ๆตำแหน่งริมเส้นแล้วก็ ตรง corner นะประมาณนี้นะ ยืนแถวๆนั้นนะแล้วก็บางทีก็ตัดเข้ามายิงบางทีก็ส่งอะไรประมาณนี้ตำแหน่งเดียวกับลามินยามาเลยนะครับเป็นตำแหน่งกองหน้าตัวเติมนะกองหน้าตัวเติมหรือตัวเสริม ประมาณนั้นนะครับถ้าในเกมเนี่ยถ้า Ajdin Hasic ยืนในตำแหน่งที่นักเตะถนัดจริงๆเนี่ยอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะนี่ผมยัดให้ยืนหน้าเป้านะเพราะผมอยากจะรู้ว่าถ้ายืนหน้าเป้าแล้วเนี่ย จะทำผลงานได้ ดีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ได้ทำผลงานได้ดีฮวบๆ <laughs> แย่มากเลยนะ ยิงได้น้อยมากเลยนะครับ ก็ตามนี้นะ long shot 20 แล้วเท่าที่เห็นเนี่ยนะ agility 19 นะ acceleration 17 นะ pace 16 ก็เหมาะกับกองหน้าตัวต่ำ จริงๆแล้วนะ เพราะว่า off the ball 12 เองนะ ถ้าหน้าเป้าเนี่ย off the ball มากกว่า 15 เนี่ยโอกาสจะยิงหาช่องว่างแล้วก็เพื่อนส่งแล้วไปเอาบอลอะไรเงี้ยดีแล้วก็มีโอกาสทำประตูได้มากกว่านี้นะครับ โอเค ก็ถ้าใครอยากใช้ตัวนี้แนะนำให้ยืนในตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำตัวเสริมตัวเติมหรือตัวริมเส้นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวให้ไปดูทีมบอสเนียบอสเนียก็ให้ Ajdin Hasic เนี่ยยืนกองหน้าตัวเติมนะครับ นี่นะยืนตรงริมเส้นด้วยนะกองหน้าตัวเติมนะครับ นี่นะ ทางกลับขวานะครับ ก็ตำแหน่งเดียวกับลามินยามาเลยนะที่ผมแจ้งไว้นะครับ โอเค ก็จบไปแล้วกับการทดลองศูนย์หน้าชาวบอสเนียอย่าง Ajdin Hasic นะครับใน Data October 2022 นะครับ แต่ใน Data อื่นผมไม่มั่นใจว่าจะเล่นได้ดีกว่านี้ไหมในตำแหน่งที่ถูกยัดเยียดให้ไปเล่นหน้าเป้านะครับผมก็ไปลองซื้อใช้ดูนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะในคลิปหน้านะจะเป็นนักเตะตัวไหนหรือว่าไม่ใช่หรือว่าจะเป็นทีมของในลีกออสเตรเลียใน Data Original นะครับกำลังไล่เลียงทดลองคุมทั้งหมดทั้งมวล 10 กว่าทีมนะครับ ก็ผ่านไปแล้วทีมหนึ่งนะ อีกทีมหนึ่งกำลังจะจบแล้วนะ กับทีม Brisbane Striker นะนี่เฉลยเลยกันในคลิปถัดๆไปนะ Brisbane Striker นะครับ ทีมในลีกออสเตรเลียนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด subscribe ช่อง Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กลับลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ